เมื่อคืนนี้กินใส่แกงนอแซ่บแท้แซ่บว่ะ เอื้อฟ้าเป็นคนแกงนอแซ่บ ใจเอาหมดหั่นแหละ
สบายดีทุกคน สบายดีเนาะสบายดีตอนเช้าๆฝนตกหนักทุกคนมื้อนี้
ทำไม ทำไมตื่นเช้าจัง
ก็ปกติก็ซำนี้ได้ละอยู่สวน
ว่ะ
ปกติคันมาสวนนี่สินอนไวนะทุกคนเนาะแต่ว่ามันตื่นมาเบิ่งจนจำเช้า แต่ก็คันมาสวนล่ะ มัน บรรยากาศมันเฮ็ดให้อยากเฮาเฮ็ดให้เฮาอยากตื่นเช้าเองเพราะว่ามันเย็นสบายแล้วฝนก็ตกแน่เนาะทุกคนเนาะ เวลาตื่นเช้ามาแล้วมันได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันก็รู้สึกมีความสุขเลยทุกคนกับการ
ที่จริงหน่อไม้ก็จะเอามาขายกะ เฮาจะมักติว่าแพงโอ้ยหน่อไม้คือมาแพงแท้ ถ้าเทียบใส่ป่าที่กับเจ้าเข้าไปจังซี่นี่บ่แพงเลย ให้ซันนี่เข้าไปซันนี่ก็ยังบ่กล้าเข้า
มันบ่ล้มมันหากว่าตกมือเดียวนึง
แถวแถวใกล้ๆนี่นะบ่เป็นหยัง
มันบ่ล้มดอกหากว่าตกคันว่าตกสามสี่มือซ้อนมันจึงล้ม
เนาะ
อารมณ์
หิวข้าวแล้ววะ
หิวอยู่
ซันซันจะทำอะไรให้ทาน
โอเคพอเอาน้ำมันออกเดี๋ยวผมเห็นน้ำมันที่วิเศษ
เดี๋ยว แซ่บ มันอร่อย
แค่เป็น
อาศัยนิดนึง ใส่ผักหลายน่าจะแซ่บก่อน อ้าวมันเป็นขั่วผักบุ้งแล้วตัวนี้หลายคนเอาขึ้น สบายดีทุกคนมาพบกับซันนี่ในช่องซันนี่ channel เนาะ มื้อนี้ยังอยู่สวนโตอยู่ตื่นมาละฝนตกเนาะจ้าฝนตกตั้งแต่สี่โมงคุณน่ะก็เลยว่านอนบ่หลับเสียงฟ้าฮ้องเสียงอีหยังเนาะจ้านอนบ่หลับย้อนหยังย้อนว่าย่านออกบ่ได้รถซันนี่เนาะเอามาแล้วรถ รถมันต่ำ โอ้โหว่าสิได้อยู่ว่ามื้อนี้จักหน่อยซันนี่สิพาไปสำรวจทางเนาะแต่ว่าก่อนอื่นเบิดเนาะเราไปเบิ่ง รอบๆบริเวณนี้ก่อนแล้วเราสิออกไปเบิ่งบอนทางพุ่นแหละซันนี่สิพาย่างไปเบิ่งทางเนาะว่าสิออกได้บ่แล้วจึงมา กินข้าวมาแต่งกินเนาะ ว่าตอนนี้เราไปเบิ่งนำกันทุกคน ตุ๊ตุ๊ตุ๊ มาเลาะเบิ่งแล้วเห็นแมงเม่าอยู่นี่ทุกคน เอาไปเอาอันนั้นมาใส่ก่อน ตัวนี้ก็เอาให้อันไก่กินแต่ว่าเราสิเอาแมงอันจีนูนแมงอีหยังนี่ไปคั่วกิน สิเอาใส่กระตาอันนี้ก่อน แล้วจึงไปล้างเอา ว่าสิออกไปเบิ่งทางแต่มาเห็นอันนี้เห็นมาเคลียร์เอาแมง แมงไม้ไว้ไปกินก่อน ไปเบิ่งทางย่านรถออกบ่ได้ รถเตี้ยเด้รถต่ำ ถ้ากระบะนี่ได้อยู่
เศร้าเศร้าเนี่ยไปคืออันน่ะ ปลาพวกเงาน่ะ
ป้ากันยังมีอยู่
เออมีว่าที่หาตู้
เอาอันนั้นแม่พอเธอไก่หวะไก่บ่กินเนี่ย อันนี้มันแมงขับ พุ่นนะ เต็มซามแบบนี้เลย เพราะเพราะว่าเราเฮ็ดจั่งซี้มาเด้นี่นี่ เราเปิดดอกไฟใส่ มันมาตอมดอกไฟ อืม โอ้แมงคับหลายขนาด โตอันนี้น่ะก็เจ้าเอาไปอันเสียบใส่อันติบข้าวหั้นนะ งามเดะ อยู่บ้านซันนี่มักเอาเสียบใส่ติบข้าวเหน็บใส่ติบข้าวฝาติบฝาติบข้าวหั้นนะ เบิ่งดูว่ามันมีแมงอิหยังแหน่ โอ้แมงคับอีกแล้ว นะ เมื่อคืนนี้เห็นคันคาก มากินแมงไม้นี่แหละ แลบลิ้นแลบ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 อยู่ในแมงอันนี้เฮาซ่อนมักได้อาศัยนี่ย่านมันปิวได้นี่ แมงคับอีกละ ได้หลายตัวด้วยส่วนหลายแมงคับ ลาวเอิ้นแมงคับ เมื่อคืนนี้กินใส่แกงนอแซ่บแท้แซ่บว่ะ เอื้อฟ้าเป็นคนแกงนอแซ่บ แซ่บของจริงเด้อันนี้ แซ่บแท้ๆนี่แหละ ฝนก็ตกพอก็อัน เลาะขุดหั้นขุดนี่ ยังบ่ได้แต่งกินกินข้าวเช้าเทื่อ ไผหิวก็คือสิได้กินอันโตอันนั้นก่อนของกินเก่าเมื่อวานนี้ก่อน เพราะว่าสิเลาะอันนั้น ตัวนี้แมงจรวดนี่ทุกคน แพงหลายได้แมงอันนี้นะราคาแพง เบิ่งล้างให้เบิ่งดีๆก่อน เด้ ลาวจะเอิ้นแมงจรวด ตัวนี้จะแม่นตั๊กแตน ตั๊กแตนหน้ายาว ตัวนี้ก็ตั๊กแตน โอ้แมงเม่าไต่แข้งไต่ขาเต็ม เอาไปคั่วกินนี่นะแซ่บแมงไม้ประเภทนี้ แมงจีนูน ไปซื้อเมื่อวานเนี่ยซันนี่ซื้ออันโตจิ้งหรีดหั่น ก็จะจืนแล้วนะจานละสิบพันแต่ว่าแมงจีนูนขายจานละซาวแต่ว่าอยู่ตลาดลาวซันนี่ไปถามเบิ่งอัน พระธาตุหนึ่งอันอยู่สามหนึ่งหั่นนะห้าสิบพันได้บักหลายๆ พอซะ เอาไปให้เอื้อฟ้าล้างไว้ซะซันนี่สิออกไปเบิ่งสวน ได้เท่านี้ทุกคน ได้แต่เท่านี้เก็บสองสามมื้อก็ได้อันนั้นแหละเอาไว้กิน เอาไว้คั่วกิน เก็บสองสามมื้อก็ได้ ได้จืดละ เอาป้าไว้ก่อน อันเฮ้ยฝ้าคั่วละกะอันนั้น
ใจเอาอย่างนี้
ใจเอาหมดหั่นแหละ
สบายดีทุกคน สบายดีเนาะสบายดีตอนเช้าๆฝนตกหนักทุกคนมื้อนี้
ทำไม ทำไมตื่นเช้าจัง
ก็ปกติก็ซำนี้ได้ละอยู่สวน
ว่ะ
ปกติคันมาสวนนี่สินอนไวนะทุกคนเนาะแต่ว่าเมื่อคืนนี้ก็บ่ไหวเติบเด้เฮ็ดเวียกจนเมื่อคืนตื่นเป็นบาดเป็นบาดอยู่
อืม
คอมอยู่หัวบ่นอนแล้วก็ตื่นขึ้นมาเบิ่งตื่นขึ้นมาเบิ่งจนจำเช้าแต่ก็คันมาสวนล่ะมัน บรรยากาศมันเฮ็ดให้อยากเฮาเฮ็ดให้เฮาอยากตื่นเช้าเองเพราะว่ามันเย็นสบายแล้วฝนก็ตกแน่เนาะทุกคนเนาะเวลาตื่นเช้ามาแล้วมันได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันก็รู้สึกมีความสุขเลยทุกคนกับการอยู่สวน
อืม
เนี่ยประมาณนี้
คุณจะทำอะไรทานวันเนี้ย
เนาะ เบิ่งก่อนที่จิต อ่าซุปผักกับอันนั้น
เออ
ลูกชิ้นหมู
ถ้าไปเบิ่งอยู่ซองโตยเด้อส่วนว่าซันนี่สิ
แมน
ไปเลาะเบิ่งแถวบริเวณใกล้ๆเนี่ยแต่ว่ารถสิออกได้บ่
โอเคเบิ่งจากสภาพรถเก๋งนะทุกคนเนาะ
ไปก่อน อืม
<laughs> ฝนตกเมื่อคืน
เดี๋ยวเฮา เฮาไปอันนั้นมา เฮาเฮาไปเบิ่งอัน หนทางมาแล้วซันนี่สิมาเก็บอันนี้ บางเทื่อก็สิคั่ว ซันนี่อยากกิน เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งก่อน มื้อนี้ขนาดสวนนะบ่ได้หดเลยทุกคน เดี๋ยวอันนี้อัน มันโตย โตยไปเอาน้ำเมยวันมา มันจิปุ่ง โอ้ ทุกคน เบิ่งจากสภาพที่ซันนี่เหยียบก็เป็นจังซี่แล้ว แล้วรถซันนี่สิไปได้บ่รถเก๋ง มันสิยากตอนอัน แถวใกล้บริเวณสวนนี่ดอก แต่ว่าทุ่งนาหันน่าจะบ่ลม แต่ก็บ่เป็นหยังคนเฮาหลายมื้อนี้พอสิกลับนำว่าซั่น บรรยากาศตอนเช้าๆจังสิคักเด้ บรรยากาศ เช้าๆแบบนี้ กับสวนโต่ยโย่ย เดี๋ยวฝนก็เซาละ แต่ว่าสิลองเหยียบเบิ่งแถวนี้ ว่าสิไปได้บ่ เสียงกบเสียงเขียดนะบักหลายทุกคน ตอนแลงนี่บอกโตยกับอัน ไอออนเราไต้เนาะ ซ้ำสิได้ โอ้ my god my god ฉันเห็นงู งูอีกแล้ว งูอีกแล้ว โอ้ไม่ใช่ คิดว่าอีหยังก็เป็นงูที่จริงเป็นหอยทุกคน ฉันนี่ตกใจเพราะว่ากี้นี่งูสีนี่ฉันนี่เป็นคนที่ แบบย่านน้ำนะน้ำแห้งแบบว่ามันบ่ใสหันแห้งย่านฉันนี่บ่เคยแบบว่าไปลิ้นตาดไปลิ้นอันน้ำตกจากเทื่อใด ฉันนี่เป็นคนย่าน บ่ฮู้ว่าแม่นมีอีหยังอยู่ในน้ำหันนะ บ่เคยไปเลย บ่เคยไปน้ำตกเลย ที่กับเจ้าไปเนาะน้ำตกเบาะหรือว่าตาดอันนั้นอันนี้ ตาดมูลบ่ตาดอีหยังบ่เคยไปน้ำกับเจ้า ย่าน โอ้ทุกคน มาแถวนี้กะ ถือว่าโอเคได้นี่นะบ่ได้ลมได้นี่นะ ถือว่าผ่านละกายนั่นไปก็เป็นทงนาละ แถวนี้เดี๋ยวย่างมาเบิ่งก่อน นี่ หน่อไม้ก็หลาย แต่ซันนี่บ่ฮู้เอาว่าอันนั้น เมื่อวานนี้ซันนี่ไปนำอันเอื้อยฟ้าหั่นนะ ซันนี่ว่าสิเอาจั่งใดมันบ่เห็นออกจากดินมาที่จริงเอาอยู่ปลายๆพู้นเอาอยู่ต้นมันพู้น เป็นหน่อแหนง โอเคอยู่ทุกคน ผ่านตัวนี้ไปแล้วโอเคนี่ มันก็บ่ได้ลมแต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันสิเลิก เลิกส่ำใดซันนี่ยังมึงก่อน เอาไม้นี่ยังมึงก่อน โอ้ได้อยู่ มาฮอดนี่ละเลงไว้อ่ะ โอ้ประมาณ ประมาณนั่นข้อมือหนึ่ง ประมาณนั่นนี่นะประมาณ มือหนึ่ง เบิ่งสวนก็เจ้า ก็จะปลูกจังซี่ สำหรับอันมันด่างมันสำปะหลังนี่นะทุกคน สำหรับอยู่ลาวนะปีนี้ถือว่าแบบว่าบูมหลายคนปลูกหลายได้แต่บ่ฮู้ว่าปีต่อไปสิเป็นจั่งใด เพราะว่าผ่านมาเนาะหลายปีละสิบปีหลังเนาะก็ มีคนปลูกอัน มันสำปะหลังนี่หลายอยู่แต่ว่าแบบว่าพวก พวกที่รับซื้อน่ะก็เจ้าซื้อแล้วก็เจ้าแบบ แบบอ่าบ่จ่ายเงินหั้นน่ะ ตั๋วว่าโรงงานนั่นจั่งซั้นจั่งซี้แบบว่าเลื่อนไปตลอดแล้วสุดท้ายก็บ่ได้เลยทุกคน แต่ว่าปีนี้เนาะ ถือว่าบูมหลาย มีมีคนรับซื้อเนาะมีหลายบริษัทรับซื้อ เดี๋ยวกลับสวนถือว่าโอเคทุกคน หายห่วงซันนี่ก็นอนบ่หลับญ้อนเนาะฝนตกตอนสี่โมง ตั้งแต่ตอนสี่โมงมา บ่หลับเลย ต้นนอ ที่จริงหน่อไม้ก็จะเอามาขายกะ เราจะมักติว่าแพง โอ้ยหน่อไม้คือมาแพงแท้ ถ้าเทียบใส่ป่าที่กับเจ้าเข้าไปจั่งซี้นี่บ่แพงเลย ให้ซันนี่เข้าไปซันนี่ก็ยังบ่กล้าเข้า มันอันตราย แต่ว่ายามฝนจั่งซี้ก็เจ้าก็บ่มาดอกเนาะก็เจ้าก็อยู่ตอน ก็เจ้าก็หาตอนที่ ฝนบ่ตกเนาะ แต่มันก็อันตรายอยู่ดีแหละอยู่ป่า กลับสวนก่อนทุกคน บ่อนเราเอาต้นหมากแงวอยู่หั้น เอาหมากแงวอยู่หั้น บ่ฮู้ว่าตัวเฮ็ดหยังกินซันนี่ก็หิวข้าวแล้วเดะ แต่ซันนี่หั้นคือสิกินนั่นแกงหน่อ แกงหน่อไอ้ฟ้าแกงหั้นล่ะแซ่บดีมัก หน่ออันนี้บ่ได้ขมจักหน่อย นี่ถ้าลมก็สิลมดินเฮานี่แหละ ก่อนออกไปก็บ่เป็นหยังคนอยู่นี่เนาะ มักเขียบมากอิหยังก็มีแล้ว โอ้ย ถ้าปีหนึ่งพู้นแหละสวนซันนี่จึงสิได้แบบนี้ ต้นใหญ่ๆแบบนี้เพราะว่ามั่นใจญ้อนหยังเพราะว่าเราซื้อแบบว่าต้นก็จะตองามาแต่ไทยเนาะ ตอนนี้ซันนี่อยากได้ทุเรียนประมาณสองต้นแต่ก็แพงแพงทุกคน ทุเรียนอันนั้นหั้นนะเนาะมันจะมีต้นสามพันบาท ต้นห้าพันบาท ต้นแปดพันบาท อยู่ไทยก็ประมาณนั้น แต่ว่าอยู่อยู่ลาวนี่ต้นสามพันบาทก็จะมาขายหมื่นห้าซันนี่โอ้ยจะเป็นลม มีเห็ดนำบ่ฮู้ว่าเป็นกินบ่คือสิบ่เป็นกินบ่เคยกินจักเทื่อดอกแบบนี้ ดอกงามโพด เห็ดที่ซันนี่ทวงวานนี่พอมาสับใส่ละนี่เมื่อวานนี่เป็นสีขาวมื้อนี้เป็นสีแดง เก็บผักบงไปใส่ຂົ້ວข้าวปุ้นเนาะเคยกินตอนยังน้อยนะอาหารตอนยังน้อยซื้อกินดีดีสิเฮ็ดกินก่อนบ่ลมตัว
หืม
ไม่ลม
แต่ยังว่าบ่ล้มมันหากว่าตกมือเดียวนึง
แถวแถวใกล้ๆนี่นะบ่เป็นหยัง
มันบ่ล้มดอกหากว่าตกคันว่าตกสามสี่มือซ้อนมันจึงล้ม
เนาะ
แม่น
แต่สวนเฮานี่ติบ่อนนี้ก็ลมไปก็บ่เป็นหยัง
เออล้มกันหน่อยนึงก็บ่เป็นหยังดอก
อืม
พอขี่ไปนี่ก็ไปได้อยู่มันบ่ถึงขั้นว่าล้มดอก
หิวข้าวแล้ววะ
ก็หิวอยู่
ซัมฉันจะทำอะไรให้ทาน
โอเค
มาเก็บผักบงก่อนทุกคนท่ามกลางฝนมายิบมาหยอบซันนี่สิเอาไปใส่คั่วสิเฮ็ดคั่ว มีดก็เอามาได้นี่สิเฮ็ดຂົ້วข้าวปุ้นย้อนอดีต ตอนที่เป็นนักเรียน อยู่หงสาหั้นกิน กินแล้วยาก พอดีซันนี่ซื้อข้าวปุ้นมาเนาะ แล้วสิเอาไว้ตำตอนสวย แต่ซันนี่สิแบ่งสิแบ่งมาคั่วหน่อยหนึ่งกิน กินเป็นอาหารเช้านี่นะ แล้วตอนสวยก็จึงสิเจอกับเมนูตำใน อี พี ต่อไปพู้นล่ะ แต่ว่าตอนนี้หั้นเอาผักบงไปคั่วก่อน เปื้อนแท้ คั่วหน่อยเดียวนึงดอก พอละ ตอนแลงจึงมาเก็บ จึงมาเก็บไปเรือนทุกคน เพราะว่าตอนนี้ฝนตก สิถามแม่ก่อนว่าแม่สิเอาไปขายบ่สิเก็บไปให้เพิ่นอยู่เรือน เพราะว่าซันนี่สิเอาไข่ไปส่งแม่อยู่เรือน ตัวนี้บ่ฮู้ว่าหมดแล้วบ่ โอ้ก็ยังอยู่ได้นี่ โอ้ยยังหลายอยู่ จะนี่เอาบ่เบิดโตกะโตตั๊กแตนก็บ่หลายๆนี่ แล้วจะให้ไฟฟ้ามาใจเอาเข้าไปคั่วอันนี้นำกันทุกคนคั่วอันนี้กินอาหารตอนเช้าก่อน มื้อนี้ได้นั่งสูงเพราะว่าแถวนี้เปียกหมด
ภาพนี้
ฝนพระฝนตกแฮง น้ำหนองป่าจนมี
สี่โมงสามโมงสี่โมงว่า
สี่โมงสี่โมงปลาย
ว่า
ลุกมาเมื่อคืนนี้พอดีได้ยินเสียงอันฝนตกก็เลยมาลุกสี่โมงปลายแล้วตัวนี้ผักบงที่เขาไปเก็บมาที่เนี่ยเนาะเขามาซอยแบบนี้
ที่โทรศัพท์ ว่าว่า
เฮ็ดแบบอันตรงเป๊ะๆคือสมัยตะกี้เลยได้ซอยแบบ
ข่าวเหมือนเดิม
ก็บ่น้อยหลายซอยพอประมาณเนาะแต่ว่าถ้าเราอยากเฮ็ดอันแบบคั่วกินคือสมัยตะกี้นี่แบบว่า
อย่าง ก็มันข่าว
อ่าซอยน้อยๆแล้วมันเฮาแช่น้ำมันจะฟดเข้ากันแต่ว่าตัวนี้ซันนี่ซอยบ่ได้น้อยหลายเนาะซอยแล้วก็สิตัด บ่บ่เฮ็ดมันยาวนะประมาณนี้แล้วเราก็ตัด แล้วสิคั่วใส่อัน ข้าวปุ้น เฮ็ดให้เบิ่งเด้อทุกคน แต่ว่าสิเฮ็ดแจ่วหั่นลาบ ที่จริงกินละลาก็แซ่บแต่ว่าแจ่วหั่นเฮา เฮาสิเฮ็ดเพื่อเฮ็ดขนมจีบเดะซันนี่ก็เลยว่าเฮ็ดแจ่วไว้เลยสิเฮ็ดแจ่วไว้เลยแล้วก็โอ้บ่มีหมักเผ็ด มีหมักเผ็ดดิบเอาหมักเผ็ดแห้งเอาสิคือบ่สิแซ่บบ่ลองเฮ็ดเบิ่งก่อน เธอจะร้องทำไม
เมื่อกี้มันเห็นนั่นเขาข่าวว่า
ฉันก็หิวเหมือนกัน
เตะจุดเลย โดดจุดโหลดแล้วสอง
แปดบ่มี
มันบ่ได้เรื่องอะ
เด้ๆๆๆเอาอันนี้เนี่ยนะ มึงเปิดแก๊สจังวะ
เปิดแก๊สไป
มันแก๊สมืดว่ะ
บ่ แมวกับห้องหิวข้าว บ่ฟ้าวหิวเทื่อคนกินก่อน
จะบ่ได้ใส่น้ำมันเนี่ย
เสิร์ฟแล้วบ่ เอาก็เอาหมูสับใส่
จะแซ่บแล้ว
ก็ยัง โอ้โอ้
เดี๋ยวยัง มือดัดหม้อ
อืม
พูดถึงแบบ
เอามือไปดาดใส่หม้อ
เธอไม่อยากอยู่กับฉันจริงๆยอมทุกสิ่งให้เธอทิ้งไป
ซอสหอย
มีความไม่เจ็บเธอมาเลี้ยงโดยไม่รู้ สุดท้าย จะเป็น อย่างไร คอยดูแลด้วยความจริงใจห่วงใย เอาเอาน้ำมันออกเดี๋ยวผมสิมันมันที่ลึกเลย
เด้อ แซ่บ มันอร่อย
แซ่บเป็น
อาศัยนิดนึง แบบนี้
น่าแซ่บอยู่นะเนี่ย
ก็เป็นตาแซ่บอยู่เด้อ
วนบอกไปเธอไปทุกอย่าง
ใส่ผักหลายน่าจะแซ่บก่อน เอ้ามันเป็นขั่วผักบงแล้วตัวนี้ หลายโทษเอาขึ้น
เจอหลายเป็นครัวบงใช่ไหม
ใส่หลายเป็นขั่วผักบงนะ
โดยครัวมวน เป็นครัวผักบงเลย
ขั่วอย่าง
ครัวมี
อืม พอแต่มันยอบแล้วก็เอาข้าวปุ้นใส่ เอาใส่
เสร็จแล้วอันนี้
อันเด้อ
ตอกมีดไป
นี่ได้มี
ปาดปาดให้ให้ตัวกด
โอ้ยน่ากินจังเลย ขั่วอันนี้มันอันข้าวปุ้นมันจะมุนได้หน่อยหนึ่ง มันเป็นสูตร
ตัวองศาดิ
เป็นสูตรของหงสา แค่ใดก็จะเห็ดนะข้าวปุ้นมุนแหละ ว่าสิเฮ็ดแจ่วอัน มักถั่วดินฮวดใส่สิเด้ น่าจะอร่อย ป้าน่าแซ่บแท้ อืมทุกคน ที่จริงเอาไข่ใส่ก็น่าจะแซ่บแต่ก็บ่อยากแหวกแนว ใส่ซอสหอย พอแล้วพอแล้วพอแล้วแซ่บแล้ว กินแล้วแล้วก็มาต่อ
เอาเนาะทุกคนเนาะวันนี้ มาลองซีมเบิ่ง ขั่วข้าวปุ้น
ຂົ້ວເຂົ້າປຸ້ນ องศา
ข้าวปุ้นบรรณา เอาโซ่กองดีๆมึงดู นี่นะทุกคนเนาะ
นี่
มากินน้ำกันได้ทุกคนเด้อใครจะกินมากินด้วยกันเด้อเอาไปกลางๆเอา
สีขาวล่าได้แต่มันแซ่บได้
เอาไว้ฟ้า คนละอันอาวุธนะ เช้าวันนี้กินข้าวกินนะนี่วันนี้
<laughs>
อ่าถูกขอบคุณ
ชิมก่อน
มาส่วนบ่ต้องได้กลัวอย่างไรที่นี่
ต้นสวนยังมีเมนูอีก
อืมนู่นนี่ละ
เยอะแยะ สองสามเมนูพุ่นนะ
โอ้ คักคักคัก
อาหารจูเฮากินตอนอันเฮียน ก็เจ้าเฮ็ดอันขั่วจังซี่แล้วก็ใส่ถุง ขายถุงห้าสิบกีบ
โอ้เจ้าทัน ทันฮอดลักกีบเนาะเจ้าเนาะ
พันปี
ข้อยยังบ่ทันในยุคนั้นข้อย
ห้าห้าสิบกีบ
อันนั้นเลยแล้วเดี๋ยว
ห้าสิบกีบร้อยกีบก็ยังได้ใช้ตอนนั้นนะ
ร้อยนึงเลย
แล้วก็อัน
ร้อยปี
มีตำบักหุ่งขายอีกได้สมัยตะกี้ตำบักหุ่งขายก็ใส่ถุงคือกัน ใส่ถุงแล้วตำไว้ดนๆหั้นนะจังไดก็แซ่บเด็กน้อยนะ
เดี๋ยวนี้บ่ขายแล้วเดี๋ยวนี้
เออบ่ขายเดี๋ยวนี้เด็กน้อยเดี๋ยวนี้ก็กินอัน
เออ
แนวแซ่บแนวดีเนาะ
มันคือตะกี้แล้ว
บ่ฮู้แหล้ ว
นี่หันใหม่แล้วเดี๋ยวนี้
แม่ ตำบักหุ่งก็เด็กน้อยอันเจ็ดแปดปีบางคนก็ยังบ่ได้กินจักเทื่อซี้นะพ่อแม่บ่ให้กิน บัดที่เฮาเอ้ย จักเผ็ดจักบ่เผ็ดกินเบิดคือว่าหิวไปเบิด
อืม
พกใส่พริกไทยป่ะ
แซ่บ แซ่บคักทุกคนเลย
พี่พ่อบ่ซิมเนี่ย อิ่มหลายแล้วพี่ปอ
อิ่มแล้ว เนี่ยก้อนนั้น
ก่อนกินข้าวให้ละ
ก้อนกินข้าว
เรากินก่อนอีก
เออระบายก่อนละ
ไหวแล้วไม่อยากกินข้าวเลย
แล้วหิวล่ะเออหิวเขา หกโมงเรากินเลย
เอาเต็มๆบัดนี้เต็มๆอิ่มบัดนี้บ่อิ่มบ่ต้องลุกบัดนี้
นั่งอยู่นี่แหละอากาศเย็นๆ
เอาแบบ เอาแบบกินจนฮอดหูคอพุ่นน่ะให้มันบ่ลง
จะสิ้นสั่นแล้ว
ให้มันค้างอยู่เลย
มันเต็มฟองเลย
อากาศจังซี่เฮาก็สินั่งซุมกันอยู่นี่แหละ ทุกคนสินั่งจิบจิบไปเถอะหน่อยว่าว่าจิบจิบคือสิได้กินอันนั้นน่ะ สิพากันอันกินไปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยรวมกัน
แม่น
สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนได้ทุกคน
อิ่มแล้วปะ
เห็นไหม
เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนใครที่มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ได้เด้อบ๊ายบายทุกคนเจอกันใหม่คลิปต่อไป
บ๊ายบาย
สบายดี
สบายดี